โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวกันด้าชาววีบีชาวไวแบงค์ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนเป็นวันสำคัญของผมนะครับก็คือวันเกิดน้องสาวผมนะครับก็คือวันเกิดดิวนะครับทุกคนแล้วก็มีนี่มานี่มานี่มานี่
ในวันนี้เป็นวันดีเอ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เปียกทำดี
ซื้อใหม่เดี๋ยวซื้อใหม่
นี่นี่เอาเอางี้ทุกคนครับคือตัวผมมามีของขวัญวันเกิดที่แบบเซอร์ไพรส์ดิวแบบเยอะมากเลย
ไหนไหนอะ
ไม่แต่ผมอยากรู้ว่า น้องเอางี้ต้องพูดว่าน้องเขยผมทั้งสองคนเนี่ยมีอะไร
แต่แต่ผมมีความ
ถามมีหลังด้วย
ให้ผม ไม่เกี่ยวอ่ะมึงมีอะไร
อ่ะผมเตรียมของไว้หลักแสนอ่ะเตรียมไว้เบาะรถเว็บ
ถึง
ฮะมึงเอาของละแสนใส่เว็บ
ใช่ จะดูถูกเขา
ด้านแดดเอ้ยวันนี้ขอถามเลยนะเปียกอ่ะเดี๋ยวเปียกนะเปียกถอยคันนี้คันนี้นะคันนี้ไอแปดนี่
อ่า อ่า
กับคันนี้เว็บ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้เปียกพี่ถามหน่อย
อ่า
สองคันเนี้ย มึงเลือกคันไหน
เลือกเวฟ
เฮ้ย ใจตรงกันเลย
ทำไม
โอเคกูถามใหม่
อ่า
ไอแปดหกล้าน
มือสองไม่เอาอันนี้มือหนึ่ง
กับอันนี้ หก
ทำไม
เอาใหม่นะกูถามใบใหม่หมดเลย
อ่า
อันนี้หกล้าน
อืม
อันนี้สามหมื่นมึงเลือกอะไร
เลือกเวฟ
อืม
ถึงถึงมันจะน้อยแต่มันก็ดีไงในความรู้สึกผม
สรุปเลือกเวฟ
อ่า
ฉลาดมากฉลาดมึงเป็นคนที่ฉลาดที่สุดตั้งแต่กูเคยเจอมาอ่ะโอเคเดี๋ยว
จะเจอซื้อวิตเตอร์แล้วน่ะ
เปียกพอ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็คือเดี๋ยวดิวเนี่ยเขาจะมานะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมาเปิดบ้านก่อนนะครับจริงๆจะกินกันอยู่บ้านแหละแต่ว่ามาลีมาอยู่ดีๆมานะครับแล้วก็พวกปาล์มมาคือกินที่บ้านไม่ได้นะครับเพราะว่ามามากันหลายแก๊งมากเลยนะครับก็เลยต้องมาเปิดบ้านนะผมก็
ใช่ ใช่ แก๊งแบบแก๊งเริ่มเหลี่ยมมาครบอะ
<laughs> ก็โอเคนะครับทุกคนเอางี้เดี๋ยวผมจะบอกอาว่าผมเนี่ยซื้อของขวัญอะไรให้ดิวนะเดี๋ยวผมจะบอกเลย
อ่าซื้ออะไร
<coughs> ไม่ได้ซื้อเลย
อะไรอะคืออะไร
สมุด
หนี้สิน
<laughs> สมุดบัญชีเอ้ยพอดีว่าช่องพี่ไม่ได้แบบว่าเอาตังค์มากองให้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เดี๋ยวสุดท้ายก็เอากลับกันน่ะ
อ่า อ๋อ อ๋อ
พอดีว่าฝากเงินให้เลยอ่ะ
ทำบ่อยไม่ใช่เหรอ
เท่าไหร่อ่ะนี่เท่าไหร่หรออยากรู้ไหม
พันสองพันมั้ง เท่าไหร่อ่ะ
<coughs> ผมไม่ได้แบบเอาต้องถือเงินมานะแล้วก็มากองแล้วก็กลับอย่างงี้ไม่ได้อันนั้นให้ปลอมโอ้สุดอันนี้ดูดิดูเท่าไหร่หรออืมให้จริงด้วยเท่าไหร่อ่ะ
อ่าฮะ เท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
โอ้หนึ่งล้านบาท
เชี่ยโคตรแอคอะ
เท่าไหร่อ่ะ
แม่งเงินแบบเงินแค่ไหนช่วยจะแอคเพื่ออะไรวะฮะ
แล้วดูครับผมไม่ได้ฝากเข้าบัญชีผมนะผมฝากเข้าบัญชีน้องน้องสาวผมเลยนี่เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเลขบัญชีก็บริจาคมั้งหรอ
นัชชาพิมพ์เสนนะครับก็คือร้านหนึ่งจริงๆผมเพิ่งไปฝาก
เอาฟังนะคือผมไม่ให้เงินไม่ให้ของแต่ผมให้ความรู้สึกดีไปแล้วไง
อืม ไม่มีน้องกูไม่เคยเอาความรู้สึกดีๆของมึงมีแต่เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เรียกกูเตะแทงเตะแม่งเลย
นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมขี้โม้อีกนี่
ไอ้หยดไม่เอาหรอกความ
อันนี้เป็นบัญชีของดิวนะครับที่ผมเอามานะครับนี่เห็นไหมครับทุกคนมีหนึ่งล้านเจ็ดร้อยบาทนะครับทุกคนวันนี้วันที่ฝากก็คือวันที่สิบหก
โดนหรอกความอยู่
ก็คือเมื่อวานนี้นะครับก็คือดิวอ่ะเขามีบัญชีอีกบัญชีหนึ่งนะครับทุกคนอันนั้นเป็นบัญชีที่แบบมีแอปแต่อันเนี้ยไม่มีแอปอาจจะเป็นบัญชีเงินเก็บเออประมาณนี้
เรียกฝากระยะยาว
เออฝากระยะยาวผมก็จะให้น้องน้องสาวผมเนี่ยบริหารเงินเอาเองเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันตอนดิวมาแล้วก็พวกมาลีมานะครับก็น่าจะสนุกน่าดูนะครับทุกคน
ไม่สนุกอ่ะ
ทำไม
เพราะว่าเจอแต่เหลี่ยมเดี๋ยวเผื่อเขาทำเรดิวขึ้นมาเงี้ย
มึงเอาแม่งเลย
แต่ไม่เป็นไรผมผมปืนมาอยู่ใต้เบาะรถเวฟ
งั้นงั้นงั้นผมขอก่อนนะ
ไอ้เอาใหม่ กูถามอีกรอบนะเปียก
นะ
เอาแบบไม่ไม่โง่นะ
อ่ะไม่โง่
มึงเลือกอะไร
เลือกเวฟมันมือสองพี่คิงคันเนี่ย
เฮ้ยมึงมึงฉลาดจริงๆนะเปียเนาะ
ผมไม่เอา ช่วงล่างไม่ดีหรอก
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเจอตอนมาลีมานะครับแล้วก็น้องดิวแล้วก็ทุกๆคนมานะครับอันนี้ก็ไม่ต้องถ่ายให้ดูนะเพราะว่า คือผมเคยถ่ายแล้วไงผมเคยมาหลายรอบเพราะว่าตรงนี้ผมใช้ใช้บริการจากตรงนี้นะครับเพราะว่ามันสวยจริงๆโอเคไว้เจอกันตอน
ใช่ ใช่ ก็ตอนนี้ที่เขาใหญ่นะครับผม
เขาน้อย
อ๋อ
<laughs> ไว้เจอกันตอนเพื่อนๆผมมานะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็อยู่กับเปียกแล้วก็อยู่กับน้องดิวนะครับนี่อันนี้เพื่อนเหรอดิว
เพื่อนหนูค่ะ
แล้วรู้ไหมเนี่ยว่าวันเนี้ย เอางี้เพื่อนพี่มาแล้ว
อะไร ใคร
เพื่อนพี่
คนเดียวๆปะ
มาลีมาแล้ว
อ๋อ
แล้ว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 มานี่มานี่ก่อนมานี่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 
อ่ะไม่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 
อ่ะ รู้ไหมว่าเขาเขา
หนูไม่อยากมองหน้าหนู
เฮ้ยดูเป็นไรอ่ะ
หนูไม่อยากมองหน้า
โอเคแหละพี่คิงดูดิเดี๋ยวไปเยอะละแค่นั้นแหละ
เอางี้เอางี้รู้ไหมว่าดิวเปียกซื้อของอะไรให้
ซื้ออะไร
อ่ะให้ทาย
คนแบบไม่มีความคิดแบบนี้นะน่าจะไม่มีอะไรให้
โอ้
เฮ้ยเอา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 ไม่จริงหรอกก็ไม่จริงหรอกกันจริงไหมเนี่ย
โทษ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  โทษโทษ
เออก็กันจริงไหมเนี่ย
โอ้โหระบบควบกัน
พี่หลังพี่หลังใส่แว่นอะไรอ่ะ
เอางี้เอางี้เฮ้ยเฮ้ยแฟนดิวมาแล้ว
ฮะ
ไอ้ตามานี่ดิ
ใครแผ่นอยู่
พี่ยกพี่ยกพี่ยกดิวให้ตาแล้ว
เดี๋ยวยิงอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ อ๋อมาพาเพื่อนมาด้วยเหรอวันเกิด
เพื่อนหนู
ไม่ก็นี่ ซื้ออะไรให้น้องกู
เนี่ยปะไปเซ็น
เฮ้ย
ไปเซ็น
เปียก
ไม่คือกูจะให้เขาเขาไปเลือกเลยอยากได้อะไร
ตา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 เดี๋ยวกลัวแม่งจริงหรอก
ไอ้นี่มึงใส่แว่นทำไมเนี่ย
เก็บทรง
นึกว่าเป็นลิง
เอางี้มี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 อะไรให้มีให้น้องสาวกู
อ่าพี่ไม่รู้จะให้แล้วเลขบัญชีมาเลย
คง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 แบบไม่มีปัญญาหรอก
ให้น้องไปซื้อเองเลย
ไม่ถึงแสนถ้าไม่ไม่ไม่ถึงแสนหนูไม่รับเลย
อ่ะให้ให้เท่าไหร่
ไว้เปิดดูเองแล้วกันว่ามีเท่าไหร่
โอ้เสียตาเย็ดเค กูบอกเลยว่า
อย่าอย่า ไม่โชว์
ในในธนาคารเพื่อนกูอ่ะกูบอกเลยนะไม่ต่ำกว่าสิบล้านมึงดูเลยมึงจำปากกูไว้มึงดูมึงดูโอ้เย็ดแม่
ปะอยากได้อะไรอ่ะน้องอยากได้อะไรอ่ะเป็นของวันเกิด
ฮะ
อะไรไม่ไม่ไม่เบียกกับเด็ก
ไม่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 
เบียกดูเขาจับมือดิ
ไม่พี่ตาเอามือออกสว่าง
กูจะพาเขาไปซื้อของ
โอ้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เขาไม่เอามึงหรอก
ปัญญามีเงินแค่สามหมื่นอ่ะ
โอ้
เอาเอาเอาเขาไหมอ่ะ
เฮ้ยเขาอยากจะ
กุญแจรถอยู่ไหนอ่ะกุญแจรถอยู่ไหน
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไร
รถแต่ง นั่นแหละ
ไอ้แปดอ่ะพี่คิง
เจ๊ของกูไม่ใช่ของมึง
ได้ปะ
ไปตามนางอย่า
ไอ้หลังมาเต้นนี่มาเต้นผ่อน
เฮ้ยเฮ้ยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ดูดิ
ไม่ให้ดูเฉย
ดูบ้าดูบ้า
อันนี้ได้ได้ของขวัญวันเกิดจากพี่คิงยังครับ
ฮะ พี่คิง ยังค่ะพี่คิงไม่มีอะไรให้หนู
เอางี้ น้องไม่ได้เอาเมียกูไปนะ
ไม่
อุ้ยพี่แรง
เอางี้ของขวัญวันเกิดไม่มีอะไรมากเป็นผัวพี่เอ้ยเป็นเมียพี่เหรอ
อ่ะ โอ้โห
พี่ยอมให้เป็นผัว
คนอื่นอะโอ้โหหน้าแบบหน้าหื่นแล้วอะ
เออน่ามึงหื่นมากมึงรู้ตัวไหม
เออ
พี่ทิ้งแก้วไว้ไหน
ฮะ
เหมือนเหมือนผู้ป่วยโรงพยาบาลจิตเวชอะ
เหม็นปั้นเลยค่ะหน้าแบบ
เอางี้เมียมาไหมกูกูมี พี อาร์ห้าคน
ไม่ไม่มีครับไม่มาครับไม่มีครับ
กูกูมี พี อาร์ ห้าคน
ไม่มี
กูมี พี อาร์ ห้าคน
ไหน
มีจริงนี่มีจริงมีจริง
ไหนมีไหม
หิวโซอะ
แต่พี่อาร์ไม่เอาหรอก
พี่มารีหิวพี่มารีหิว
ไอ้อีกอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอย
หิวจริงหิวจริง
โซอะ
เวลาเวลาเพื่อนผมกินเหล้าอ่ะเวลาเพื่อนผมกินเหล้าต่อหน้าต่อหน้าสาวอ่ะเวลาเพื่อนผมกินดูเพื่อนผมกินนะ
อืม
นี่เหล้าเฮเนซี่
อ่า
เฮเนซี่โปรโมทเลยขวดหนึ่งสองพันหกขวดแพงด้วย
อ่า
เวลาเพื่อนผมกินอ่ะ
ดูล่ะจะได้มีกำลังใจกิน
เพื่อนผมกินขนาดเนี้ยนี่เวลาเพื่อนผมกินอ่ะ
โอ้พี่มารีคอแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ากินเอางี้ถ้าถ้ากินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ให้เลยเดี๋ยวเอานี้ให้เลย
ดิวดูดิวดู
โอเคโอเคหนูดู
เย็ด เอาจริงดิเพื่อนไม่ต้อง มึงมาช้า
โอ้พี่มารีคอแข็งเกิน
มึงมาช้า
เดี๋ยวเจ๊ให้ดูนะครับเด็กๆ
อ่ะ
ไม่ไม่เอานะดิวดูนะจับตาดูนะ
อ่ะเดี๋ยวดูอยู่อ่ะ เฮ้ยทำเป็นไร
มึงเป็นเฮียอะไรลิง
กินไม่
กินได้แล้วกินได้แล้ว
เอากินดิกินดิกิน เย็ดโคตรเท่เย็ด
โอ้ อุ๊ย
กินดิกินอีกดี
โคตรหวาน
หนูโคตรชอบเลยคนกินเหล้าเก่งๆ
เอ๊ะเอ๊ะ
ชอบไหมเอางี้ถ้าพี่พี่มาลีกิน
ขอเพิ่มหน่อย
เอาโอ้โห เอางี้ถ้าพี่พี่มาลีกินหมดเนี่ยยอมเป็นแฟนเลยไหม
ไม่เอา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 
ยอมไหม ยอมไหมถ้ากินหมดเนี่ย
ยอมไหมอ่ะ
ดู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 เขาส่งซิกแฟนเขาด้วยอ่ะเฮ้ย
เอายอมยอม
เฮ้ยแฟนกันแล้วเหรอ
ยอมยอมยอม
แฟนสภาพกลัวมึงไง
บอกตัวเองอ่ะ
อ้วนเป็นหมูพุงพุ้ยเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ด่าตัวเอง เอาดิ
เอาจริง
น้องเอาเดี๋ยวชอบ
โอ้ถ้ากินหมดนั่นหนูหนูโคตรปลื้มอ่ะหนูพูดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวแบบหนูชอบมากอ่ะ
ชอบไหม
ชอบ
เพิ่มเพิ่มเลยเพิ่ม
เท่ไหม
โคตรเท่
เลยต้องเพิ่มแล้ว
คนกินเหล้าเก่งแบบโคตรคูลโคตรเท่
เอางี้
เจ๊โคตรคู
กูให้เจ๊เป็นผัวแล้วกันมึงแดก
มึงกินดิ
ลองท้องหัว แต่กูอยากกินแก้วเดียวกับเขาอะกินตรงที่แบบมีปากน้ำลายของพี่
โอ้โห ตายเหี้ยโควิดโควิดครับโอ้โห
ทำไมอะ
บ้วนบ้วนให้เขาบ้วน
แล้วแล้วดิวดิวกินตรงไหนดิวกินตรงไหน
โอ้พี่ตาเก่งเกิน ฮะ
อืมฮึฮึฮึ
โอ้โห โคตรเฮีย
ฮะ
เอางี้เดี๋ยวพี่กินแทนเอง
กินดิ ไม่เป็นไรน้องน้องน้องสาวกูกินกูกินแทนเอง หน้าหน่อย
โห เอาจริงโคราชกิน พี่คิง
เสียหน้าจริงนะเสียหน้าจริง
ไงอะขี่แก้เหี้ย
เอาไปกินหน่อย กินดิ
ไม่เอาอะ
เอาตา
แต่จริงๆกูอยาก
เอาจริงโคราชกินเรากินเราได้แค่นี้เหรอคะโคราชอ่ะ
ถ้ามันเมาไอ้มันก็
มันมันเอาจริงนะมาแต่งผ่อนจ่ายไม่ควรนะไม่ควร
โอ้
ไม่ไหวแล้วปะเอาเลย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยว
เมาเดี๋ยวโดนกูแค่นั้นแหละ
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปกินเหล้ากับเพื่อนผมก่อนนะครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมอาจจะแบบไม่พูดไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าผมเมาแล้วแต่ว่าเพื่อนผมเมากว่าเพื่อนผมไม่มาเนี่ย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ไม่ต้องเพลง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday หัวแหลม
Happy birthday to you. ให้เป่าเป่าก่อนเป่างี้อธิษฐานก่อน
อันนี้หลังข้อแรกเลยนะ
เอาอย่าเพิ่งเอางี้พี่ยังไม่ให้ birthday ไอพี่ยังไม่อวยพรแต่ว่าเดี๋ยวให้เพื่อนพี่อวยพรก่อน
พี่ขอไว้พรนะครับขอให้ชาติหน้าเราเจอกันเลยเก่ง
ให้พี่นุ๊กอวยพรบ้าง
อ่าเดี๋ยวให้พี่นุ๊ก
เราเล่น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 ขอให้มีความสุขมากครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็สะกิดได้อะไรอย่างเงี้ย มีปัญหาเดือดร้อน
อะไรมึงสะกิดไร
สะกิดเลย
อ๋อ
ให้พี่นุ๊กบ้างให้พี่นุ๊กบ้าง
รอเสียบอยู่เด้อ
เออดูดิไอ้เปียก
เออไม่ได้แบบนี้จริง
เดี๋ยว
อ่ะฟังพี่นุ๊กฟังพี่นุ๊ก
ขอให้เมียมีความสุขครับผมแล้วก็อยู่กับ
เมียพ่อมึงอ่ะ
พี่ขอให้น้องดิวมีความสุขมาก
อ่า
ก็เรียนสูงๆไม่ใช่ความที่คิดนะคะ
แล้วเทหมดแล้ว
แล้วต่อไปกูเอางี้พี่มีของขวัญจะให้ดิวด้วยใจเย็น
อะไรอ่ะ
เอางี้
อะไรอ่ะ
พี่มีอะไรจะให้ดิว
อะไร
รู้ไหมอะไร
อะไร
บัญชีเอาถูกไหมล่ะ
อ่ะให้ดู
ใช่
เท่าไหร่
ล้านหนึ่งซีเรียสปะเนี่ย
เอาจริงๆก็ดูดิอ่ะให้ดูให้ดูจริงๆก็บัญชีใครอ่ะ
พี่คิง ขอดาดิชูหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเช็คให้มา
ไปดูนี่เท่าไหร่
เอากินน้ำตาใส่หยดเหยียบไว้ เอามาสกัดเอา
ล้านหนึ่งเลยนะ
เรียกออกมา
ล้านหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
เคไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้
ไอ้ยกไอ้ยกไอ้ยกเกินเล็กเกิน
ร้อนอีกที่อ่ะ
เป่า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 
อ่ะอย่าเพิ่ง
ล้านหนึ่ง
ไอ้นี่เรานะ
อยากใช้น้ำตาได้ไหมอยากเก็บน้ำตาไว้เอาไว้สกัด
เฮ้ย
ขอให้น้องมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าโรงเรียนแล้ว โอเค
รู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงให้
มันไม่ให้เยอะขนาดนี้
เพราะว่าพี่อยากให้ดิวเนี่ยใช้เงินเป็นเข้าใจไหม
ใช่หรอ
หนูไม่เหมือนพี่เปียกนะ
เอางี้เดี๋ยวพี่จะอวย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 พรให้ดิวก่อน ร้องไห้ยังอ่ะ
เอางี้
ไอ้เปียก
เออไม่ต้องร้อง
อ่ะดิวฟังนะ
อยู่ใกล้เปียกขอร้อง
ดิวฟังนะ ขอให้ดิวเนี่ยเจอความรักที่ดีๆไม่ใช่เฮีย
ใช่อย่างเช่นเปียก โยก
ขอบคุณอย่าร้อง
โยกโยก
ขอให้ดิวตั้งใจเรียนโอเคไหมโอเคไหม
เอาเลยพี่เจพี่เจน้ำตาให้พี่เจน้ำตา
อ่ะเดี๋ยวอวยพรนะ
อ่าอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเขาผัว
เฮ้ยกูคนแรกโย
ไม่กูก่อน
ขอขอพี่เปียกก่อน
เขาโยแล้วแต่
โยกูก่อนเอาคนคนคนแรกก่อน
หนูขออธิษฐานหน่อยปะ
อ่ะได้
อธิษฐานทุกคนฟังเลย
อ่ะ
อันแรกนะแม่ขอให้พี่เปียกเลิกยุ่งกับ พี อาร์ ได้ปะ
อะไรอ่ะ
โดยเฉพาะน้องน้องที่ชื่อโซดาหยุดได้ปะ
โซดาไหนอ่ะ
อุ้ยเทียนจะดับหมดแล้วอ่ะ
ต่อเลย
เอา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 
อันนี้อธิษฐานก่อนโอม
อ่ะฮะ
อธิษฐานก่อน
อ่ะให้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 พรก่อน
อ่าให้พรเหรอ
โอ้ยพรพรเยอะๆพรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เพื่อนพี่ไม่มีของขวัญวันเกิดเลยนะทั้งสองคนเนี้ย
นี่นี่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พาไปซื้อเลย
แค่เขามาจากโคราชก็พอใจแล้ว
อยู่กับอยู่กับพี่นานอยู่กับ
เอ้า ไอ้ปาล์ม
ฮะ
พี่จะให้ของขวัญเขาอยู่ไปไปสามทุ่มไปห้างเป็นไง
ปิด
งาน
เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้นี่นี่ที่พี่ไปฝากตังค์ให้
พี่คิงให้จริงเหรอเนี่ย
พี่คิงพอแล้วพี่
เพราะร้านหนึ่ง
แอกแน่แอกไงร้านหนึ่งไงแอกไง
เฮ้ยดับแล้ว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 
โอเค
เอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่เรียกเอาเอาเรียกบัญชีมาพี่โอนให้
อย่ามีแค่สองหมื่นอย่า
ขอหน่อยขอ
เฮ้ยดับแล้วดับแล้วดับ
เออให้พรก่อนให้พรก่อน
ก็ขอให้อยู่กับพี่นานๆมันเป็นเมีย
ไม่
ได้อวยหรอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหยกเล่นไม่หยุดเลย
ก็ขอให้เจอคนที่ดีๆก็
อยากเช่นเปียกไม่น่าเจอมึงอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวเทียนดับแล้ว
ก็ให้เจอพี่นานๆแล้วก็อยู่กับพี่นานๆก็ขอให้มีความสุขอ่ะ
อยู่อะไรมึงมึงอยู่กับเขา
เดียว
อม
อ่าอันนี้ของพี่เดี๋ยวให้พี่ให้หลังถือ
เนี่ย
พี่เราพี่เราอวยพรให้หน่อยดิ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็
เฮ้ยเลิกดูดแล้วมึงอ่ะใจเย็น
ได้ผมอวยพรยังไงอ่ะ ผมอวยพรไม่เป็นอ่ะ ผมอวยพรไงอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอา
เอาเก็บผ่อนเลยน้อง
อ่า
พี่เผลอแล้วเจอกันนะ
อะไรนะ
พี่เผลอแล้วเจอกัน
เอางี้ พี่ให้ดิวอ่ะเป็นเมียคนที่สองของมาลี
เอาลงมา
เรียบร้อย
เล่าอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้จริงเหรอ
ให้จริงอันนี้ให้พี่ให้
ให้เยอะขนาดนี้
ร้องไห้เสียน้ำตานะประกาศไว้นะไม่น้ำตาไหลเจ็บไหม
โอเคนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมช่องของมาลีด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ